สื่อเกาหลีวิเคราะห์มูลค่าทางการตลาดของลิซ่าBLACKPINK อยากดึงตัวร่วมงานเป็นศิลปินในค่ายต้องจ่ายเท่าไหร่ จากรายงานของอีจินโฮ นักข่าวผู้คร่ำหวอดในวงการบันเทิงและกีฬาของเกาหลีมากว่า 15 ปี เปิดเผยมูลค่าทางการตลาดของลิซ่าBLACKPINK ไว้ว่า แม้ว่าในเกาหลี ลิซ่าอาจจะไม่ได้รับความนิยมเท่ากับสมาชิกคนอื่นๆ อย่างเช่นจีซู เจนนี่ และโรเซ่ แต่มูลค่าทางการตลาดในระดับโลกของเธอนั้นสูงมาก จากการค้นคว้าข้อมูลพบว่า ตัวเลขอยู่ที่ 1 ล้านล้านวอน ตัวเลขอยู่ที่ 100,000 ล้านวอน หรือมากกว่า 2,473 ล้านบาท แม้ว่าวงการเคป๊อปจะมีมูลค่าการลงทุนที่มหาศาล แต่การซื้อตัวคนคนเดียวด้วยเงินจำนวน 100,000 ถึง 200,000 ล้านวอน หรือ 2,743 ถึง 5,489 ล้านบาท นั้นไม่ใช่เรื่องง่าย และ YG น่าจะมีข้อเสนอให้แก่ลิซ่าได้น้อยมาก ไม่นับรวมการต่อสู้กับบริษัทคู่แข่งที่อยากดึงตัวลิซ่ามาร่วมงานทั้งในและต่างประเทศ